บทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูก ผู้แต่งพระราชนิพนธ์โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ตัวละครมีตัวละครในการดำเนินเรื่องเพียงสี่คน พระยาภักดีนฤนาถพ่อเลี้ยงของแม่ละออ เป็นคนมีเมตตาซึ่งรักแม่ละออเหมือนลูกแท้ๆ อยากให้แม่ละออมีความสุข ได้แต่งงานกับคนดีมีสกุล จึงไม่ยอมให้นายล้ำยุ่งเกี่ยวข้องกับแม่ละออ นายล้ำพ่อแท้ๆของแม่ละออ เป็นคนไม่ซื่อสัตย์เพราะเคยโกงเงินของราชการจนติดคุก แม่ละออเป็นคนอ่อนโยน สุภาพ เรียบร้อย และมีมารยาทงาม เป็นลูกแท้ๆของนายล้ำ นายคำ คนรับใช้ของพระยาภักดีนฤนาถไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าอย่างนายล้ำ เนื้อเรื่องย่อ บทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูก เป็นเรื่องของชายสองคน คือนายล้ำและพระยาภักดีนฤนาถ ทั้งสองคนเคยเป็นเพื่อนรักกัน และหลงรักผู้หญิงเดียวกัน คือแม่นวล ซึ่งนายล้ำได้แต่งงานกับแม่นวลและมีบุตรสาวคนหนึ่ง ชื่อแม่ละออ แต่นายล้ำต้องโดนจำคุกสิบปี ฐานประพฤติทุจริต เมื่อแม่ละอออายุได้เพียงสองปี แม่นวลได้เสียชีวิตลง พระยาภักดีจึงอุปการะแม่ละออ โดยการบอกแม่ละออว่าบิดามารดาที่เสียชีวิตไปแล้วนั้นเป็นคนดี เมื่อนายล้ำออกมาจากคุก เขามาทวงสิทธิความเป็นบิดา พระยาภักดีไม่ให้นายล้ำยุ่งเกี่ยวกับแม่ละออ แต่เมื่อนายล้ำได้พูดคุยกับแม่ละออ และรู้ว่าเธอชื่นชมบิดาที่แท้จริง ว่าเป็นบุรุษที่แสนดี ความเห็นแก่ตัวของนายล้ำจึงหมดไป นายล้ำไม่อาจแสดงตัวเป็นพ่อแท้จริงของแม่ละออได้ เขาแค่ปรารถนาให้แม่ละออมีความสุขกับอนาคตข้างหน้า คุณค่าด้านเนื้อหา โครงเรื่องบทละครพูดนี้มีความยาวหนึ่งองก์ เริ่มเรื่องด้วยเหตุการณ์ที่นายล้ำเคยทุจริตต่อหน้าจนไปติดคุก กลับมาหาพระยาภักดีนฤนาถเพื่อทวงสิทธิความเป็นบิดาของแม่ละออ พระยาภักดีเกรงว่าแม่ละออจะเสื่อมเสียต้องทุกข์ใจ จึงพยายามกีดกันความดีและภาพพ่อที่แสนดีในใจของแม่ละออ ทำให้นายล้ำสำนึกได้และยอมจากไปโดยไม่เปิดเผยตัวตน แก่นเรื่องสำนึกของความเป็นพ่อและความเสียสละของพ่อที่มีต่อลูก ไม่ว่าคนผู้นั้นจะเป็นพ่อแท้ๆหรือเป็นพ่อเลี้ยง ก็มีความสำนึกเป็นพ่อและความเสียสละต่อลูกได้เช่นเดียวกัน ดังจะเห็นจากพ่อแบบพระยาภักดีนฤนาถแบบพ่อนายล้ำที่แม้จะเลวร้ายปานใดแต่เพื่อลูกแล้วก็สามารถละความเห็นแก่ตัวได้ คุณค่าด้านวรรณศิลป์ ลักษณะคำประพันธ์ ประพันธ์ด้วยรูปแบบของบทละครพูดร้อยแก้ว ศิลปะการประพันธ์ หนึ่ง ใช้ภาษาโบราณ แต่ทำความเข้าใจได้ไม่ยาก สอง ใช้คำพูดที่สั้น แต่แฝงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวละครไว้อย่างกระชับ สาม มีคำอุทานในการบทสนทนา สี่ ใช้บทสนทนาแสดงบรรยากาศ เหตุการณ์ และอารมณ์ของตัวละคร คุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรม หนึ่ง สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมการแต่งงานว่ามีการรดน้ำอวยพรจากผู้ใหญ่ สอง สังคมไทยสมัยนั้นใช้มาตราเงินเป็นซั่งและบาท สาม ค่านิยมไทยสมัยก่อนจะให้ลูกสาวแต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อย สี่ ผู้ที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตทำผิดกฎหมายจะไม่ได้รับการยอมรับในสังคม ห้า สังคมไทยสมัยนั้นยกย่องชื่นชมการทำมาหากินอย่างสุจริต หก สังคมไทยสมัยนั้นเริ่มมีการถ่ายภาพแล้ว ความรู้จากวรรณคดี หนึ่ง รู้รูปแบบของการเขียน บทละครพูด และการใช้ภาษาในบทสนทนา สอง รู้สภาพสังคมไทยสมัยก่อนทั้งวิถีชีวิต ประเพณีและค่านิยม สาม รู้มาตราเงินไทยสมัยนั้นว่ามีหน่วยเป็นซั่งและบาท สี่ รู้เทคโนโลยีสมัยรัชกาลที่หกว่ามีการถ่ายภาพ ข้อคิดนำชีวิต หนึ่ง มนุษย์ทุกคนไม่ว่าไพร่ผู้ดีมีความรักลูกเสมอ แม้ว่าคนที่เห็นแก่ตัวอย่างนายล้ำ สุดท้ายก็แสดงแก่นแท้ของหัวใจที่เห็นแก่ลูก สอง เมื่อจะเลี้ยงดูแลใครก็ควรให้ความรัก ความเมตตาดูแลทนุถนอม อย่างพระยาภักดี สาม เลือกประกอบอาชีพที่สุจริต สี่ ไม่ดื่มสุราและไม่ยุ่งเกี่ยวข้องกับสารเสพติดทุกชนิด สรุปบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกเป็นผลงานของพระราชนิพนธ์ที่แสดงถึงความรักอันบริสุทธิ์ระหว่างพ่อและลูก ทำให้รู้ว่าไม่มีความรักใดบริสุทธิ์เท่าความรักธรรมชาติที่พ่อมอบให้แก่ลูก